ค่ะก็วันนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะ คือจริงๆแล้วเราอยู่กับครอบครัวของเซวามานานมากนะคะ เพราะจริงๆแล้ววุ้นกับนานาเองก็สนิทกันแล้วก็เราก็เห็นวุ้นเนี่ยทำเซวามาน่าจะประมาณปีที่ 5 แล้วอะค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจมากๆกับแบรนด์นี้ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้เมื่อวุ้นเนี่ยเปิดตัวขนาดนี้รวมถึงเพื่อนอีกหลายๆคนแล้วน้องด้วย ที่เป็นพรีเซนเตอร์มารวมกันวันนี้เราไม่มาไม่ได้แน่นอน
ภูมิใจกับเพื่อนยังไงไหมคะ
ภูมิใจเพราะว่ารู้สึกดีใจกับวุ้นแล้วรู้สึกว่าวุ้นน่ะตั้งใจมากๆแหละกับผลิตภัณฑ์ของทุกชิ้นทุกตัวที่เขาออกนะคะเขาก็ตั้งใจมากๆมันนานาก็เลยรู้สึกว่าเวลาเราตั้งใจทำอะไรมากๆ แล้วก็มีวันที่จะต้องเปิดตัวหรือมาพูดคุยกับทุกคนในวันนี้เนี่ยนานาว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องมาอยู่ในวันนี้ค่ะ
ยินดีกับเพื่อนเลยค่ะ5 ปีแล้ว
ก็ยินดีนะคะยินดีกับวุ้นเส้นแล้วก็ partner ของเซวาด้วยนะคะเพราะรู้จักกันด้วย แล้วก็ ยินดีกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ แล้วก็จะยินดีแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของเซวาเช่นกันนะคะ
ถามถึงแก๊งหนึ่งค่ะที่เป็นไปเที่ยวทะเลค่ะ
วันทะเลเหรอ
ทะเลปะ
ทะเลหรือราชบุรี ไปสองอันเลย
ทะเลด้วยที่ไปแซ่บกันใส่ชุดว่ายน้ำแซ่บกัน
เพื่อนๆก็คืนกำไรเนาะให้คุณผู้ชมนะคะ ก็ไปชมกันได้นะคะ ต่างๆ นานานะคะ YouTube ในช่องของนานานะคะก็จริงๆแล้วก็มันเหมือนแบบ เป็นเพื่อนที่ไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะอะเวลาที่แบบนัดเจอกันทีก็มันเหมือนต่อกันติด
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเราเหมือนเจอเพื่อนมัธยมอะ
ค่ะ
ก็สนุกสนาน
ช่วงหลังเหมือนได้เจอกันบ่อยมากขึ้นไหมคะ หลายๆครั้งมีหลายทริปเลย
มันเป็นจังหวะโอกาสที่ได้นัดเจอกันพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เหมือนมารวมตัวกันงานแรกก็คือเป็นงานของเจนสุดา เพราะว่าเจนเองก็จะปล่อยเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ใช่
ค่ะ ยังแข่งกันแซ่บเหมือนเดิมไหมคะเวลาเจอกัน
ใครคะ
ทุกคนคุณแม่แข่งกันแซ่บคุณแม่
ฉันก็เลยก้มดูเลยค่ะ บ้างคะ
เออคุณแม่ไม่
ไม่เสียชื่อใช่ไหมคะ
เออ
ก็เราก็สู้ชีวิตกันอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งแก๊งเราก็พยายามนะคะพูดกันเลข4กันแล้วนะคะ
เออ
หลายคนบอกว่าไม่เปลี่ยนกันไปเลย
โอ้ยกราบขอบพระคุณแทนเพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเราเองก็ ต้องดูแลตัวเอง จริงๆการดูแลตัวเองที่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้เพราะว่าอยากจะเด็กหรืออยากจะอะไรอย่างเดียวนะเพราะว่าลูกเนี่ยก็วิ่งเร็วค่ะ ลูกทุกคนเนี่ยก็ต้องให้แม่มีพลังเยอะๆเพื่อจะแบบวิ่งจับลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเคยคิดไหมว่าอยากสตาร์ฟมันตรงนั้นไว้
หมายถึงว่า
สตาร์ฟข้างล่างหน้าหุ่นความเซ็กซี่
ยากสิคะ นานาว่าทุกคนแหละก็เราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองเพื่อที่จะให้เรายังดูแล้วเราก็ happy กับตัวเราเองอะเนาะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเองก็น่าจะคิดเหมือนกันนานา
อย่างพอมีลูกสถานที่ในการนัดเจอกันมันต้องเปลี่ยน
สถานที่ในนัดเจอกันก็จะต้องมีแบบว่าที่เล่น มีสนามหญ้า มี playground มี
พื้นที่กว้างๆ
ที่ ใช่ มีช่อง freeze แช่อาหารเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะต้องเริ่มมีแบบ choice เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีให้ต้องเลือกนิดนึงเพราะมี condition เยอะขึ้น
เดี๋ยวนี้นัดเจอกันบ่อยขึ้นไหมคะ
<laughs> ก็บ่อยขึ้นเพราะว่าเนี่ยล่าสุดก็เพิ่งไปราชบุรีกันมา ก็เป็น pre-birthday คุณเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกค่ะแล้วมันเป็นที่ที่แบบเด็กๆได้วิ่งเล่นไงคือตอนนี้จะมาแบบว่าไปเจอกันตามโรงแรมหรูหราหรือแบบ
กินข้าว
ที่ที่มันห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ละขอสนามหญ้าขอสระว่ายน้ำขออะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้นะวัยที่เรามีลูกหมดแล้วส่วนมากเราจะคุยเรื่องอะไรกัน
เอาจริงนะมันก็เปลี่ยนไปนะ
อืม
มันก็จะถามว่าแกลูกแกเนี่ยถ้าไม่เลอทำยังไงต้องจับเลอยังไงเคยได้ยินอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเราลูกโตแล้วอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าเอ้ยโรงเรียนครูสอนเรื่องนั้นหรือยังเรื่องนี้หรือยังอะไรเงี้ยแต่นานาเหมือนแบบ เหมือนโตกว่ารุ่นเขาหน่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบฟังเขาแล้วก็อาจจะแบบเอา
ค่ะ
experience ของตัวเองบอกเพื่อนๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแม่ค่ะอีกนิดนึงค่ะอย่างเรื่องโต้งกับปลา
มาเลยเหรอคะ
อย่างวันที่มันเป็นข่าวแม่อยู่ในเหตุการณ์แม่พาโอมากาเสะมาซ้อมอยู่
แต่ดูเหมือนแม่จะรู้นะว่าจะถามอะไร หน้าเราล้วงรักมากเลยอะตอนเนี้ย
ไม่แม่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วก็รักน้องทั้งสองคนเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ไม่ใช่แค่ว่าแบบน้องชายนะจริงๆก็คือปรางก็คือน้องสาวพี่นาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือเราเห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็รู้สึกแบบเป็นน้องอ่ะน้องจริงๆอ่ะ
ส่วนตัวก็แอบ
อย่าง
เคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ใช่ไหมคะ
เสียดาย
ค่ะ ก็เป็นการตัดสินใจของทั้งคู่แม่เองก็เราก็ต้องเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้รับฟังแล้วก็บางทีอะไรที่เราออกความคิดเห็นได้บ้างเราก็พูดแต่ว่าเอาจริงอ่ะในสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้เกียรติในการตัดสินใจของน้องทั้งสองคน
ค่ะ
เพราะว่ามันแต่สุดท้ายเขาต้องอยู่กันสองคนน่ะ
เขามีมาปรึกษาก่อนไหมคะก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแม่
ก็มีคุยบ้างค่ะมีคุยบ้าง
แต่หลายคนมองว่าโต้งอ่ะค่อนข้าง
ค่ะ
hurt มากกว่าตรงนี้เราได้เห็นปฏิกิริยาตรงนั้นไหมครับ
น้องดีขึ้นไหม
คือนานาว่าอันนี้เราจะไม่บอกว่าใคร hurt กว่าใครเอาเป็นว่าความรักเกิดมาทั้งสองคนแล้วพอมันเป็นอย่างนี้นานาว่าทั้งคู่เสียใจทั้งคู่แหละ
แต่ด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งแต่แรกเราอยาก มีไอ้นะเชียร์เขากลับมา return มาเพราะหลายคนอยากให้เขากลับมา
เกาใจเกาใจ
ก็นานาว่าทุกคนรู้สึกใช่ไหมทุกคนก็เชียร์เพราะนั้นนานาก็รู้สึกไม่ต่างกับทุกคนหรอกแต่ว่าในสุดท้ายแล้วอะ เราต้องเรียนรู้คำว่าการให้เกียรติการตัดสินใจของเขาทั้งสองคนซึ่งนานาว่าอันนี้คือในสุดท้ายที่สุดแล้วอะอะไรที่เขา happy ที่สุดนั่นคือคำตอบ
อย่างทุกวันนี้เขายังมาพูด
เสียดาย ไหมคะเพราะเสียดายไหมคะเพราะว่าอย่างวันที่เขาขอแต่งงานเราก็เป็นแม่งานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ แน่ๆแหละนานาก็รู้สึกอยู่แล้วเสียดายอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ในสุดท้ายแล้วมันก็คือเราก็แค่เป็น พี่เขาที่เราก็คอยให้กำลังใจผลการตัดสินใจเขาจะเป็นยังไงเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาค่ะ
โอเคนะขอเลือกร้านอีกทีหนึ่งสรุปแล้วคือยังไง
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วก็คือเคลียร์กับสถานที่ได้แล้วเราจะย้ายหรือเราไปหาที่ใหม่ได้แล้ว
คือจริงๆแล้วเราเองก็แค่ว่าจริงๆแล้วการโพสต์ไปแค่นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราอาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับที่เดิมเผื่อใครมีที่ไหนที่สนใจอยากจะให้เราไปเราก็ยินดี มากกว่าแล้วก็หลังนั้นก็ได้มีการได้คุยกันกับที่เช่าเดิมแล้วก็มีการตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจากันอยู่ค่ะ
ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่
ใช่แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่เดิมแต่คิดว่าเดี๋ยวจะดูเรื่องของราคาเรื่องของ sizing เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาจะอัพราคาค่าเช่าขึ้นหรือ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของเขา เนี่ยนี้ดีกว่าเนาะนานาเอาเป็นว่านานาก็ happy ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
จริงๆการ up ราคาแล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่มันได้รายได้ต่อเดือน
มันคุ้มไหมพี่
เรา
มันทดแทน
นานา
บวกลบคูณหารหรือยัง
บาดเจ็บได้ไหม
ในแง่ของนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยค่ะเราก็พยายามที่จะให้มันเหมาะสมแล้วเราไหวแค่นั้นแหละก็เหมือนแม่ค้าทั่วไปเนาะ
แล้วเราไหวไหมกับการที่เขาขึ้นราคา
คือจะเอายังไงใช่ไหม <laughs> คือเอาจริงๆแล้วนานาว่า มันอยู่ที่ เขาขึ้นเราพอใจเราไหวเราก็ไหวเอางี้ดีกว่าเราไม่ไหวเราก็หาที่ใหม่
เออ
แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าตรงนั้นมันไปต่อไม่ได้เราจะเสียดายลูกค้าที่ตรงนั้นหรือว่ามันลูกค้ามันเยอะไหมตรงบริเวณนั้น
อยู่ช่วงเจรจา เราคิดว่าเราคงอยู่บริเวณนั้นแหละตรงไหนสักที่หนึ่ง
ร้านเอแลนด์
เราก็อยู่ตรงนั้นแหละหรือไม่เราก็อาจจะเดี๋ยวได้คุยกันกับที่เก่าว่าเขามีตรงไหนที่เราสามารถจะ
ร้านเอแลนด์
fit in กับเราได้บ้างในประมาณนี้
จะเปิดสาขาใหม่เพิ่มไหม
มีค่ะปีนี้ในวัดไซคัสก็กำลังจะขยับขยายเพิ่มนะคะ
เออ
ทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะตอนนี้พี่นานา
ตอนนี้มีอยู่23ค่ะ
โอ้
โอ้
ต้องเข้าตลาดหุ้นแล้วล่ะ
ผู้สาธุเลย
เอาให้ถึง30ไหมครับพี่นานา
คือจริงๆแล้วนานาคิดว่า มันอยู่ที่ความพร้อมของช่างเพราะจริงๆแล้วการจะเปิดสาขาหนึ่งสาขาเนี่ยมันการเปิดร้านไม่ยากนะคะแต่การที่จะหาช่างที่มีคุณภาพเนี่ยไม่ได้ง่ายตอนนี้ Never Say Cutz เองก็เลยเปิดเป็น Academy เอาก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะเผื่อใครอยากจะเป็นช่างของ
ค่ะ
Never Say Cutz ต้องเน้นว่าเป็นช่างของ Never Say Cutz นะคะเรามีโรงเรียนที่จะสอนและก็ train คุณตั้งแต่คุณทำอะไรไม่เป็นเลยหรืออาจจะมีประสบการณ์มาบ้างก็ยินดี
เออ ค่ะ
นะคะซึ่ง
ก็คืออยากให้มันเป็น pattern เดียวกันเป็นมาตรฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางทีแบบช่างเราเองอยากจะกลับเข้าไป Academy เพื่อไปเหมือนกับไปเรียนเพิ่มอย่างเงี้ยเราก็มีที่ไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
รับสมัครได้ที่ไหน
ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะคะที่ Line @neversaycut ค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่นานา
หายใจออกแล้วค่ะ
อ่า
เห็นไหมจบสวย
<laughs> ได้ไหมครบทุกเรื่องน่ารัก
จบสวย จบสวยไม่เสียชื่อการเป็นคนส่งแก๊งนางฟ้ามาก่อน
ลานี่ได้นะ
ได้ <laughs>
<laughs>